ภายใน 7 วันนับจากนี้จะมีเรื่องดีๆเรื่องใดเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้ ขออนุญาตครูลูกครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่าน ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจน อนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะบุญสัมพันธ์กันจึงได้พบจึงได้เจอจึงได้มาฟังคำทำนายจากไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะ พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้อยู่ในช่วงเวลาใดเวลาเท่าไหร่ อยู่จังหวัดใดอยู่ประเทศใดกันบ้างบอกแม่หมอด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่า พลังงานดวงชะตาของคุณนะ นับจากที่คุณเจอคลิปนี้ไปอีก 7 วันจะมีเรื่องดีๆเรื่องใดเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตในดวงชะตาของคุณไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ พลังงานไพ่เลข8 Strength นะ Strength เนี่ยแม่หมอต้องบอกว่า เหนื่อยใจกับหลายๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวนะ เหนื่อยใจเหนื่อยกายนะ บางคนนะคะ ต้องบอกว่าสู้มากนะคะ เพราะบางทีเนี่ย บางทีตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตของคุณนะคะ มันรู้สึกเหมือนแตกต่างจากอะไรหลายๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณ ทำไมต้องเป็นคุณคนเดียว ทำไมคุณต้องมาแบกรับสิ่งนี้อยู่คนเดียว ทำไมคุณจะต้องมาเจอกับเรื่องนี้ ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าคุณก็ทำดีมาเยอะ ช่วยเหลือคนมาเยอะ ทำบุญมาเยอะ บางครั้งมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา ในชีวิตของตัวเองอยู่ แต่สู้นะ อดทนนะ เป็นคนที่อดทนเข้มแข็งนะคะ พลังงานของคนที่แบบบางครั้งเนี่ย ความคิดความอ่านของเรานะคะ อาจจะแตกต่างจากคนที่อยู่ใกล้ๆตัวรอบๆตัวเรา มีอะไรที่เรารู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยคิดเหมือนเรา หรือนะคะ เราเป็นคนที่จะต้องไปแบกรับฟังแต่ปัญหาของคนอื่น หรือเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเพราะคนอื่นมาเยอะนะคะ พลังงานของคนที่สู้อดทนนะ พลังงานของคนที่ ผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยตัวของคุณเองนะมาดูกันต่อนะคะ พลังงานไพ่ของการแบกรับเห็นไหมคะ 10 ไม้นี่เหนื่อยนะ ไพ่ใบแรกก็เหนื่อยมากๆแล้วนะคะ มาต่อด้วย 10 ไม้อีกนะคะ พลังงานดวงชะตาของคนที่เข้ามาฟังแม่หมอฟังแม่หมออ่านไพ่แล้วบอกแม่หมอด้วยนะ ว่าเป็นชีวิตของคุณตรงกับชีวิตคุณไหม ถ้าพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาตรงกับชีวิตตรงกับดวงชะตาของคุณที่คุณเคยเจอหรือเป็นอยู่หมายความว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่แม่หมออ่านไพ่คือดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอน 10 ไม้คือคนที่แบกโลกไว้ทั้งใบนะคะ ปวดหลังนะคะ แบกไว้จนปวดหลังนะคะ บางครั้งมันคือภาระ มันคือหน้าที่ มันคือความรับผิดชอบ มันทิ้งไม่ได้ เห็นไหมคะว่าหนักแค่ไหนนะคะ เดินก็จะไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังต้องแบกไว้ ตาก็มองไม่เห็นนะคะ ตามองไม่เห็นเนี่ย ในไพ่เนี่ยหมายความว่าบางครั้งเรา หาทางออกกับปัญหาบางอย่างไม่เจอนะคะ หรือบางครั้งอยากจะปลีกวิเวกไม่อยากสนใจอะไร ไม่อยากรับรู้อะไร ไม่อยากจะพูดกับใคร ไม่อยากจะฟังใครทั้งนั้นแหละ เบื่อหน่ายนะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ช่วงนี้นะจะปวดหลังปวดขาเห็นไหมคะ จะปวดหลังปวดขานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของสายตาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะ ในช่วงนี้สำหรับบางคนนะคะ ไพ่ใบที่3นะ โอ้โห อย่างน้อยๆก็มีความโชคดีนะ สิ่งที่จะเป็นเรื่องที่โชคดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณนับจากนี้ไปอีก7วัน เห็นหีบสมบัตินี้ไหมคะ มาเปิดรับนะคะ เปิดรับหีบสมบัตินะ เปิดโชคเปิดทรัพย์นะคะ หีบสมบัติอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะได้รับโชครับทรัพย์ที่คุณไม่คาดคิด เหมือนสมบัติเนี่ยถูกปิดไว้ ภายใน7วันนับจากนี้คุณจะได้เหมือนคุณได้กุญแจมาไขสมบัตินะคะ ได้เงินได้ทองนะคะ ได้ความสำเร็จได้ความโชคดี สิ่งที่คุณคาดหวังรอคอย หรือบุญเก่าทรัพย์เก่ามาเกื้อหนุนหนุนนำดวงชะตาคุณ ให้คุณได้รับสิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยภายใน7วันนับจากนี้ คุณรอรับได้เลยนะ พลังงานไพ่4เหรียญนะคะ พลังงานของการเงินที่ดีนะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานไพ่ใบที่4 Two of Swords ถ้าคุณรู้สึกท้อ ไพ่ความท้อแท้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมาต่อกันเลยนะคะ พลังงานความท้อแท้ความเหนื่อยใจ บางครั้งมัน เล่าให้ใครฟังไม่ได้ บอกใคร เขาก็ไม่เข้าใจเราอะบางคนเนี่ยนะคะ คือความต่างขึ้นมาไพ่ใบแรกเนี่ยนะ คือบางทีมันจะมีความที่แบบว่า บางครั้ง ญาติพี่น้องครอบครัว เวลาเขามีปัญหาเขามาหาเรานะ แต่ว่าเวลาเรามีปัญหาเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ค่อยได้สำหรับบางคนนะ ถ้าบางคนเจอครอบครัวที่ดีก็เป็นบุญบารมีของคุณ แต่คุณก็จะเจอปัญหากับบริวารกับคนอื่น บางคนนะจะเป็นอย่างนั้น ไพ่สองดาบขึ้นมา มีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะตัดสินใจ จะตัดสินใจว่าจะทำดีไหม หรือจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปในทิศทางนี้มันจะดีไหม หรือคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังหาทางออกกับอะไรบางอย่างบางเรื่องอยู่ในชีวิต อยากจะคลี่คลายปัญหาที่คุณกังวลอกกังวลใจในบางเรื่องอยู่สองดาบ แต่บางทีคุณเหนื่อย คุณท้อมากๆเลยเห็นไหม เหนื่อยจนแบบนั่งลงแล้วแบบรู้สึกว่า โอ้ยมันจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไปเถอะชีวิตเนี่ยนะคะ เจอมาเยอะแล้วเนี่ยเหมือนคิดกับตัวเองแบบเนี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะไพ่ใบที่5นะคะ โอ้โหแม่หมอกดกระดิ่งนำโชคให้เลยนะ บุญเก่าทรัพย์เก่านะคะ คุณเห็นไหมเหมือนผืนดินเนี่ยสิ่งที่โผล่ขึ้นมาเป็นเงิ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 นความสำเร็จความโชคดีโชคลาภนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อมาใบนี้ฟังแม่หมอดีๆเลยนะ สิ่งที่คุณได้สร้างได้ทำไม่ว่าจะเป็นบุญบารมีสิ่งใด หรือแม้แต่การที่คุณตั้งจิตอธิษฐานคิดสิ่งดีทำสิ่งดีมา ไม่ว่าจะในภพชาติใดจนถึงภพชาตินี้มาก่อนนะคะ คุณกำลังจะได้รับผลบุญหนุนนำมาถึงดวงชะตาของคุณแล้วนะคะ ผลบุญที่คุณเคยสร้าง ความดีที่คุณเคยทำไม่สูญเปล่านะคะ เพราะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า ผืนดินนะคะ ที่มันเคยแบบเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลย มันจะมีสิ่งที่งอกเงยขึ้นมา หมายความว่าชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้น ฟื้นฟู ฟื้นตัวนะคะ การเงินที่คุณรอคอยคุณก็จะได้นะ ที่ดินเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ดินทรัพย์สินนะคะ สิ่งใดที่คุณคาดคิดคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทรัพย์สินต่างๆ จะสำเร็จเป็นจริง ใครอยากขายที่ได้ขาย ใครอยากขายบ้านได้ขาย อยากได้บ้านใหม่ได้ อยากได้ที่ใหม่ได้ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เริ่ม พลังงานของการที่เหมือนกับการคุ้มค่ามากๆเลยนะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ คุ้มค่ากับความพยายามอดทนของคุณนะคะ พลังงานของคนที่เห็นไหม เดินเท้าเปล่า เดินเท้าเปล่านะคะ มีเหล่านกกาเนี่ยนะคะ เหมือนมากินอาหารที่คุณแบบเหมือนกับว่าถึงแม้คุณจะไม่มีแต่คุณก็เคยช่วยคนอื่นมาก่อนน่ะ คือสิ่งที่ไพ่สื่อนะ คือแบบบางครั้งอ่ะมันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณทำดีไป สิ่งที่คุณเคยสร้างสิ่งใดที่เป็นกุศลผลบุญไป การที่คุณเคยทำโรงทาน คุณเคยเป็นเจ้าภาพกฐิน ผ้าป่างานบวชสิ่งใดมา หรือคุณเคยปฏิบัติไปปฏิบัติธรรม หรือคุณฟังเทศน์ฟังธรรมะเป็นประจำ หรือคุณสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติมาโดยตลอดบางครั้งเนี่ย บุญมันยังไม่ถึงเวลาส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของคุณ ภายใน 7 วันนับจากนี้แล้วเลข 7 ด้วยนะคะ ไพ่ 7 เหรียญ ภายใน 7 วันนับจากนี้จะมีเรื่องดีๆที่คุณเองจะรู้สึกว่านี่แหละคือผลบุญที่คุณเคยได้สร้างมา จะมาตอบแทนให้กับดวงชะตาของคุณอย่างคุ้มค่าแน่นอนเชื่อแม่หมอนะ ไพ่ใบที่ 6 นะคะ แม่หมอเห็นแล้วดีใจด้วยนะ Four of Wands ไพ่สี่ไม้ไพ่บ้าน ไพ่เสาบ้านเห็นไหมคะ เสาบ้านการลงหลักปักฐาน การเป็นครอบเป็นครัว การที่มีความมั่นคงในชีวิต การที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอุดมสมบูรณ์ในบ้านในครอบครัวของคุณ ในชีวิตของคุณ การตั้งหลักได้ การได้บ้านใหม่ธุรกิจใหม่งานใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้งานอะไรที่มันเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยนะคะ การขยายรายได้ขยายธุรกิจของคุณ การขยายการเติบโตนะคะ พลังงานของความมั่นคงในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะ มาดูไพ่ใบที่ 7 นะคะ ในวันนี้คุณโอ้โห พลังงานนะคะ1ดาบเนี่ยเห็นไหม เหมือน มังกรนะเหมือนมังกรนะหรืองูใหญ่เห็นไหมคะใครมีองค์ปู่พญานาคคุ้มครองดวงชะตาวาจาคุณจะเป็นวาจาประกาศสิทธิ์มากแม่หมอขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดๆหนึ่งอย่างคุณมีโอกาสที่จะได้รับ จากพลังงานไพ่ในวันนี้ของแม่หมอแน่นอนไพ่พลังงานของวาจาคำพูดประกาศสิทธิ์เป็นจริงอย่างที่คุณตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจหรือกล่าววาจาออกมาอย่างชัดเจนนะคะมาดูกันต่อนะคะองค์ปู่พญานาคนะคะต้องบอกว่ามีองค์ปู่พญานาคมีองค์ปู่ฤาษีที่แม่หมอเห็นนะตรงนี้มีองค์ปู่ฤาษีมีองค์พระแม่ลักษมีนะคะมีองค์พระแม่ธรณีที่คุ้มครองรักษาปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ Five of Swords สู้แล้วชนะแน่นอนค่ะอย่ายอมแพ้นะ อย่ายอมแพ้ต่อให้คุณไม่เหลืออะไรเลยวันเนี้ยคุณก็ต้องเชื่อว่าคุณจะชนะคุณก็ต้องเชื่อว่าคุณจะทำได้ต่อให้ไม่มีใครมายื่นมือช่วยเหลือคุณเลยคุณถึงคุณจะโดดเดี่ยวคุณก็ต้องเชื่อ ว่าคุณเนี่ยนะคะคือคนที่จะสร้างตำนานให้กับตัวเอง คุณต้องเชื่อก่อน คุณต้องเข้มแข็งก่อนคุณต้องเอาชนะใจตัวเองให้มันได้ก่อนไพ่ใบนี้นะมาดูกันต่อนะไพ่ใบที่9นะคะพลังงานไพ่2ไม้โอ้โหชนเลยนะคะ พร้อมสู้พร้อมไฟพร้อมชนนะคะ ใครจะมา ทำอะไรคุณตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคุณมีประสบการณ์ชีวิตคุณไม่ใช่คนจะไปยอมคนหรือไปแบบเหมือนไปยอมให้คนมาเอาเปรียบง่ายๆแล้วอะพร้อมสู้พร้อมไฟพร้อมชนนะคะพลังงานของความพร้อมที่คุณเนี่ยนะคะ จะทำเพื่อตัวเองแล้วอะนับจากนี้นะคุณจะได้ทำอะไรเพื่อตัวคุณเองนับจากวันนี้เป็นต้นไป ความสำเร็จ พลังงานไพ่การเงินดีขึ้นมามากๆนะเปิดรับโชครับทรัพย์มากๆและจะมีข่าวดีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องการงานที่คุณคิดที่คุณคาดหวังไว้ภายใน7วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องนั้นอย่างแน่นอนนะแม่หมอเปิดให้เพิ่มอีก2ใบมีสิ่งใดที่ไพ่จะสื่อจะบอกคุณเพิ่มเติม มีเกณฑ์ที่ใครกำลังจะเดินทางเดินทางแล้วดีเดินทางแล้วชีวิตเปลี่ยนเดินทางแล้วได้โชคเดินทางแล้วได้รับทรัพย์หรือมีเกณฑ์ของการที่ใครบางคนกำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วทำให้คุณ บังเกิดความโชคดีในดวงชะตานะคะ พลังงานของการเดินทางอยู่แล้วเหมือนอยากหันหลังให้จากทุกสิ่งเลยนะสำหรับบางคนแต่เป็นการเดินทางที่เหมือนเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วดีการโยกการย้ายถิ่นฐานหรือการโยกย้ายงานแล้วดีนะพลังงานไพ่2ใบนี้ใต้สำรับนะคะเป็นไพ่เด็กดาบ เด็กดาบคือพลังงานของการที่ตัวคุณเองจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองพลังงานของการที่คุณเองจะมีใจที่ฮึกเหิมเข้มแข็งนะคะเด็ดเดี่ยวมากขึ้นการที่คุณจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันเกิดผลนะคะออกดอกเกิดผลในดวงชะตาของคุณคุณเห็นไหมสี่เหรียญ ทรัพย์สมบัติ หีบสมบัติ คุณจะได้เปิดหีบสมบัตินี้ คุณจะได้รับกุญแจแห่งหีบสมบัติ ในดวงชะตาของคุณเข้ามาใน 7 วันนี้นะ 7 เหรียญ 7 เหรียญคือเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานโผล่พ้นขึ้นมาให้คุณได้เห็นให้คุณได้รับ ให้คุณได้ เหมือนเก็บเกี่ยวผลบุญที่คุณเคยสร้าง ภายใน 7 วันนับจากนี้ให้คุณอธิษฐานจิตเอานะ เหมือนดั่งไพ่ใบนี้ที่ไพ่บอกว่า วาจาประกาศสิทธิ์ อธิษฐานจิตเอานะ ตั้งจิตดีๆ 1 ดาบคือความชัดเจน ตั้งจิตดีๆนะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะคะ หรือคุณจะบอกแม่หมอลงมาในนี้ในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ว่าคุณกำลังอธิษฐานจิตสิ่งใด ขอให้คุณสำเร็จเป็นจริง ขอให้ได้ดั่งใจหวังภายใน 7 วันนี้เหมือนดั่งที่ไพ่ขึ้นมา พลังงานดีมากๆในวันนี้นะ บางคนเนี่ยโอ้โหนะคะ ช่วยเหลือคนช่วยเหลือครอบครัว เป็นคนที่เป็นผู้นำในครอบครัว เป็นผู้นำหรือ ต้องบอกว่าบางคนนะรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ แต่ก็ยังช่วยเหลือคนอื่นอยู่ <laughs> เป็นอย่างนั้นนะคะแม่หมอขออธิษฐานจิตนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาฟังจนจบนะ เข้ามาฟังจนจบเลยนะคะ ในคลิปนี้ขอให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยให้พลังงานดวงชะตาของคุณภายใน 7 วันนับจากนี้ ได้รับโชครับทรัพย์ ได้รับหีบสมบัตินะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยสำเร็จเป็นจริง ตามที่คุณคิดที่คุณปรารถนาตั้งใจสาธุ สาธุ สาธุนะคะ